ที่นี่ มีเรื่องเล่า ตำนาน ประสบการณ์หลอน ของผู้คนต่างๆนานา ที่ได้ประสบพบเจอ ถ่ายทอดผ่านช่อง หลอนหลังเมรุ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ได้โปรดช่วยกดไลค์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องที่จะนำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังในวันนี้ ขอตั้งชื่อว่า บ่อน้ำเฮี้ยน ตอนที่ปอนยังเป็นเด็ก ปอนก็ได้มีโอกาสไปงานวัด โดยเฉพาะใกล้ค่ำๆเด็กๆก็ชวนกันเล่นซ่อนแอบ ตามประสาเด็ก ที่อยู่ในชนบท โดยปอนก็ได้เป็นคนไปแอบ เพื่อนคนที่หา ก็หันหน้า เข้าต้นไม้ แล้วก็นับเลข ก่อนจะออกตามหาเพื่อน ระหว่างนั้น ปอนก็ได้หาที่ซ่อน ก็ได้พบเห็น เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง วิ่งไปทางหลังวัด แล้วก็ลงไปในบ่อน้ำที่ถมดินแล้ว เมื่อปอนได้เห็นอย่างนั้น ก็จึงลงไป ในบ่อดินนั้นด้วย เพราะคิดว่า จะเป็นที่ปลอดภัยที่สุด เพื่อน ไม่สามารถมองเห็น ได้อย่างง่ายง่าย จากนั้น ปอนก็ได้บอกให้ผู้หญิงคนนั้น ปิดฝาบ่อไว้ เพื่อจะได้ไม่ให้เพื่อน หาเจอ แล้วก็บอกว่า แบบนี้ เพื่อนคงตามมาไม่เจอแล้ว ก็ได้มีโอกาสได้พูดถาม ว่าเด็กคนนั้น มีชื่อว่าอะไร เพราะว่า ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ก็เพิ่งมาเล่นด้วยกันในวันนี้ เป็นครั้งแรก เนื่องจาก เสมือนว่า เมื่อมีงานวัด ก็จะมีเด็กๆมาจากหลายสถานที่มาเที่ยว มาเล่น ได้ประสบพบเจอ กันเป็นครั้งแรก ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เด็กหญิงคนนั้น ก็ได้บอกว่า เธอมีชื่อว่า ทับทิม สองคน ก็ได้คุยกันไปเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปนานเท่าไร ก็ไม่มีใครรู้ จนกระทั่ง ปอนเผลอหลับไป และก็ เป็นอย่างเช่นเดิม ปอนก็ไม่รู้ว่า เผลอหลับไปนานเท่าไรแล้ว พอตื่นขึ้นมา อีกทีหนึ่ง มันก็มืดสนิทแล้ว ปอนจึงพูดว่า นี่ก็มืดแล้ว เพื่อนเพื่อน คงหาเราไม่เจอหรอก นี่ก็นานมากแล้ว จนค่ำมืดแล้ว เราออกไปกันเถอะ แต่ในความมืดมิดนั้น ก็ไม่มีเสียงตอบใดๆเลย ปอนจึงเปิดฝาบ่อน้ำขึ้น ก็ได้พบว่า ตัวเองนั้น ได้อยู่ในบ่อนั้น คนเดียว ไม่มีผู้หญิงที่ชื่อว่าทับทิม อยู่เลย จึงรีบออกจากบ่อน้ำ วิ่งเข้าไปที่วัด ก็ได้ยินเสียงของพ่อแม่เรียก แม่หันมาเห็นปอน ก็วิ่งเข้ามากอด แล้วถามว่า ไปไหนมา ปอนก็ได้เล่าทุกอย่างให้แม่ได้ฟัง สรุปคือตอนนั้น ปอนไม่ได้หายตัวไปแค่ ช่วงเย็น อย่างที่ปอนได้เข้าใจ จริงๆแล้วนั้น ปอนได้หายไป ถึงสองวันสองคืน กันเลยทีเดียว จากนั้น แม่ก็พาไปหาหลวงพ่อ ซึ่งก็ได้ช่วยกันตามหาอยู่ เมื่อพบกับหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อ ก็ได้บอกให้ทุกคน เดินไปที่ป่าช้าหลังวัด แล้วก็พาไปหยุด อยู่ที่ โกศเก็บกระดูกของเด็กหญิงที่ชื่อ ทับทิม เมื่อปอนได้เห็นอย่างนั้นแล้ว ก็ร้องไห้จ้าออกมา หลวงพ่อ บอกว่า เด็กหญิงที่ชื่อทับทิมนี้ ได้ตกบ่อน้ำนั่น ตายเมื่อหลายปีแล้ว หลังจากนั้น ทางวัด จึงถมบ่อนั้นแล้ว ก็ปิดฝาไว้แล้วตั้งแต่นั้น เป็นต้นมา ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ ท่านได้รับชมรับฟังเรื่องนี้แล้ว ท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไร คอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ